สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raishinxi Channel นะครับผม ตอนนี้ก็เรียกว่าอยู่กับเกม FIFA Mobile ครับ เพิ่งอัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะก็เรียกว่ามาอัปเดตกันหน่อยนะครับผมตรงนี้เรียกว่าภาพต่างๆนี่สวยงามมากนะสำหรับภาพนี้นะฮะสำหรับภาคนี้นะฮะ นะครับผมตรงนี้โอเคครับตอนนี้ผมเลเวล5แล้วนะก็ปลดล็อกฟีเจอร์ต่างๆได้ค่อนข้างเกือบครบครับตอนนี้ขาดแค่ลีกนะซึ่งจริงๆต้อง เลเวล10นะครับซึ่งผมยังไม่ได้เข้าลีกด้วยนะครับโอเคฮะตรงนี้ เราเริ่มต้นด้วยที่อีเวนต์ก่อนเลยนะครับก่อนที่จะเริ่มอีเวนต์ได้เนี่ยครับเราจะต้องผ่านการฝึกฝน3ระดับกันก่อนนะครับเพื่อนๆจะได้เข้ามาแล้วก็เจอการฝึกฝนตรงนั้นอยู่แล้วนะครับผมก็ทำตาม quest ไปฮะไม่มีอะไรยากนะงั้นก็คือไม่มีอะไรยากเลยแล้วก็มันผ่านง่ายมากนะครับโอเคฮะตรงนี้ Live Event ตอนนี้นะครับมีอยู่3 Event ด้วยกันนะครับเป็นทางฝั่งของ League Tour ครับ Daily Training ครับแล้วก็ทางฝั่งของ Icon Journey นะครับผมเรียกว่าสามารถเข้าไปเล่นได้ทุกอันเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากทางฝั่งของ League Tour ก่อนนะฮะไล่ตามลำดับไปนะครับผม League Tour ฮะตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นการเล่นเพื่อเก็บ เนี่ยฮะ League Tour Token ครับผมนะฮะเพื่อไปแลกของรางวัลนั่นเองนะครับซึ่งจะมีทั้ง Skill Game นะครับรวมถึงทั้ง Match ด้วยนะรวมกันทั้งหมด6นะ6จะเรียกว่า6กิจกรรมก็ว่าได้นะครับมี3 Skill Game แล้วก็3 Match นะครับผมหรือว่าใครอยากจะซื้อเป็น ticket เพิ่มเติมนะเป็น Extra นะครับตรงนี้ส่วนเสริมนะต้องใช้50 FIFA Point ฮะก็คือต้องเติมนั่นเองนะแล้วเราจะได้เล่น Training อีก1เกมครับรวมถึง Match อีก1 Match เพื่อได้ League Token นะครับซึ่ง League Token เนี่ยจะเอาไปแลก Reward นะครับผมตรงนี้เลยนะมีตั้งแต่ Gold Player ครับ Elite Player นะครับหรือจะเป็นตัวผู้เล่นที่ทาง ตัวเกมเนี่ยจัดมานะครับ3ตัวนะครับมีทางฝั่งของ Center ฮะชาคิลี่ฮะแล้วก็ทางฝั่งของดิโอโกโจต้านั่นเองนะครับซึ่งโจต้าเนี่ยใช้เยอะสุดครับ120 point นะครับผมนะ ตัวอื่นก็ไล่ลำดับตามลงมานั่นเองนะครับผมโอเคฮะ กิจกรรมต่อไปเลยคือ Daily Training นะครับซึ่งอันนี้ ต้องเข้ามาเล่นทุกวันนะเช่นเดียวกับทางฝั่งของ League Tour เมื่อสักครู่นี้มันคือ Reset วันละครั้งนะครับ Skill Training ตรงนี้ผมเล่นครบไปแล้วนะครับมันจะมีอยู่3ระดับครับระดับนี่เลย Easy ครับอันนี้ Normal แล้วก็ทางของระดับ Hard นะครับซึ่งตอนแรกผมไม่ได้ดูฮะ ผมได้ไปเล่น Easy 2 เกมไปแล้วฮะมันเล่นได้แค่3ครั้งต่อวันนะครับมาเล่นระดับ Hard ครับก็จะได้ของเยอะที่สุดนะครับ ในส่วนของ Coin Skill Boost แล้วก็ Daily Training Point เนี่ยจะได้เท่ากันเนาะแต่ว่า Coin กับ Skill Boost เนี่ยได้มากที่สุดนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เรียกว่า มาเล่นระดับยากสุดเลยก็ได้นะครับผมตรงนี้คิดว่าไม่น่ายากนะผมว่านะสำหรับสาวกที่ใครเคยเล่น FIFA Mobile ภาคก่อนๆมานั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มี Extra เหมือนกันครับต้องเสีย 50 FIFA Point นะฮะตรงนี้เป็น Extra Training ก็จะได้เพิ่มอีก1 Skill Game นะครับตรงนี้ก็สามารถ จัดกันได้นะสำหรับใครที่สายเติมนะครับรวมถึงเดี๋ยวมันจะมีทางฝั่งของ Training Match ด้วยนะครับจะปลดล็อกในอีก 10 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็มีทางฝั่งของ Special Training ครับอันนั้นอีก 34 ชั่วโมงเลยนะครับผมอีกประมาณ 2-3 วันไหมตรงนั้นนะครับผมนะก็จะมีให้เล่นเพิ่มเติมนั่นเองนะครับซึ่งตรงลีกไอ training เนี่ยนะฮะ Daily Training Point นะฮะก็เอามาแลกของรางวัลได้นะมีตั้งแต่ coin 80,000 ครับไล่ไปนะ Skill Boost Gold Player Rank Item แล้วก็ทาง Elite Player 2 ตัวนั่นเองนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายครับกิจกรรมเป็นทางฝั่งของ Icon Journey นะครับผมก็เรียกว่าจะมีภารกิจให้ทำแหละครับซึ่งถ้าเราทำผ่านครบหมดทั้งหมดอันนี้เลยเราจะสามารถแลกเฟอร์นันโด ตอเรสได้นั่นเองนะครับ ต่อไปครับยังมีทางฝั่งของ Nation ด้วยตรงนี้นะเป็นทางฝั่งของการเล่นนั่นเองนะเมื่อสักครู่นี้คือทำ quest นะแต่อันนี้เป็นการเล่นนะครับก็ไล่ตั้งแต่มี skill game ครับมี match ครับแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขนะว่า ขั้นต่ำเนี่ย overall ของคุณต้องเท่าไหร่ในการเล่นนะไอโหมดเนี้ยผมยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยนะครับผมก็ไล่ไปได้ครับจนสุดท้ายนะถ้า ทำผ่านนะตรงนี้ฮะก็จะได้คาเลสปูโยนั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีข้อกำหนดแหละครับที่ว่าบอกว่าต้องมีนักเตะสเปนอยู่ในทีมด้วยครับตั้งแต่เนี่ยฮะ แมตช์ตั้งแต่ มิน81ก็คือ overall 81 ขั้นต่ำนะฮะเป็นต้นไปก็จะต้องใช้นักเตะสเปนเพิ่มมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นในตลาดครับนักเตะสเปนอาจจะค่อนข้างมีราคาเลยนะครับยังไงก็ต้องเดี๋ยวรอดูกันนะครับตรงนี้ก็คือทั้งหมดของกิจกรรมครับในช่วงต้นตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของ Division Level นะครับ นี่เลยครับยังมีเหมือนเดิมครับ vs Attack ครับ Head to Head แล้วก็ทางฝั่งของ vs Friend นะตรงนี้ผมไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันเรียกว่ามันเหมือนเป็นการเล่นเจอคนอื่นนะครับต้องพูดคำนี้เลยเก็บแรงเจอคนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับ vs Attack ก็คือจะเป็นการเล่นแบบไม่ได้เต็มเกมก็คือเป็นสร้างโอกาสมาให้เรายิงประตูแข่งกันว่าใครจะยิงได้มากกว่านะครับแล้วก็ headtohead เนี่ยเป็นการเล่นแบบเต็มเกมนะครับก็จะเจอกับอีกฝ่ายแบบเต็มๆนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าภาคนี้ดู เล่นง่ายขึ้นนะ เนื่องจากภาคนี้เขาแบ่งโซนครับนะพื้นที่เซิร์ฟเวอร์ออกเป็นส่วนๆเลยนะครับ ก็คือน่าจะเสถียรขึ้นแหละนะ เพราะภาคก่อนๆผมเล่นแล้วก็จะมี delay หรืออะไรต่างๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งท้ายไว้ด้วยการเล่นแล้วกันนะ เพราะว่าภาพมันก็ค่อนข้างสวยอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปแนะนำส่วนอื่นกันก่อนนะ ก็คือ My Team ครับตรงนี้ ก็ ตรง My Team นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ แต่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบการอัปเกรดนักเตะซะมากกว่านะครับ Starting ฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็มี Player ฮะ มี Skill Move ตรงนี้ยังไม่ Unlock นะฮะ ต้องรอ Level 7 ก่อนนะครับ ซึ่งผมยังไม่ถึงนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน แล้วก็มี Skill Boost ซึ่งอันเนี้ยทุกคนจะเห็นว่ามันเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาครับผม มันจะมีในส่วนของระบบ ตัวสำรองครับ substitute นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ มีได้ 7 ตัวนะฮะ ก็สามารถใส่มาได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนในเกมได้นั่นเองนะครับ ซึ่งนักเตะก็จะมีค่าพลังความเหนื่อยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ยังมีในส่วนของการเลือกตำแหน่งผู้เล่นในการ เรียกว่าอะไร เลือกคนจัดการ set piece ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฟรีคิกนะ corner kick ครับ หรือว่าทางฝั่งของ penalty นะครับผม แล้วก็มีในส่วนของกัปตันด้วยนะครับ ที่สามารถเลือกได้นั่นเองนะครับผม ในส่วนอื่นๆก็เนี่ยฮะเป็นแผนเหมือนเดิมนะครับ Setting ตรงนี้ก็เนี่ยฮะมีเหมือนเดิมครับ Manage Line Up ได้อาจจะมี Line Up เพิ่มเติมได้ของเราไว้ เรียกว่า ใช้สำหรับกรณีที่แตกต่างกันออกไปแล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องการอัพตัวผู้เล่นครับ จะเป็นการอัพจนถึง Training Level 5 คือพอถึง Level 5 ปุ๊บอะถึงจะอัพ Overall ได้นะครับ ซึ่งภาคก่อนๆเนี่ย คือถ้าเราอัพปุ๊บ เวล1ปุ๊บ คือ Overall ก็จะขึ้นเลย ถูกไหมฮะ ก็จะกลายเป็น 86 เลยอย่าง Kyle Walker ตัวนี้นะครับ แต่อันนี้คือต้องอัพ Training Level ให้ถึง Level 5 ก่อน แล้วก็ใช้ไอเทมครับ เป็น Defense Rank Item 1 อันนะครับ ในการ อัปเกรดนั่นเองนะครับผมนะ ก็จะเพิ่ม Overall ได้ มันจะทุกๆ 50 อะไรเงี้ยนะฮะ ตรงนี้ก็ต้องอัพไป อาจจะ เรียกว่าดูมีอะไรมากขึ้นแล้วกัน ต้องพูดคำนี้นะ ไม่ได้เพิ่ม Overall ง่ายๆแล้วนะครับ โอเคฮะ Skill Move เดี๋ยวผมค่อยมาต่อตอนผมปลดล็อกแล้วกันนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ฮะผู้เล่นหน้าใหม่ครับ ใครเข้ามานะครับผมไปดูที่ Daily Login ด้วยนะครับ ซึ่ง Login ครบ 7 วันครับ ก็จะได้ตามนี้เลยนะ ก็จะได้ฟิลโฟเดนด้วย ดาวิดอาราบา แล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนด้วยนะครับผมเรียกว่าเอามาเสริมทีมกันได้เลยนะครับ โอเคฮะ แล้วก็ยังมีระบบ Star Pass เหมือนเดิมครับ ซึ่งหน้าตาก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปนะครับ ก็ดูสวยขึ้นมีอะไรมากขึ้นครับ ก็ ถือว่ายังไม่อธิบายอะไรมากมายแล้วกัน เพราะมันค่อนข้างเป็นระบบที่ทำ quest ทำอะไรเล่นไปเรื่อยแล้วก็เก็บแต้มแล้วก็จะได้ของรางวัลนั่นเองนะซึ่งถ้าเราอยากอัปเกรดเป็นแบบพรีเมียมเนี่ยก็จะต้องเสียเงินนะครับผมเสียเงินเหมือนเดิมฮะ349 บาทครับหรือเป็นพรีเมียมก็จะเป็น 729 นั่นเองนะครับ โอเคฮะตรงนี้ในส่วนต่อไปครับเรายังมี quest อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับภาคนี้ฮะ quest รายวันครับที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพยายามเก็บให้ครบ 100นะมันจะได้ quest ละประมาณ 20เนาะเก็บให้ครบ 100 เราก็จะเคลียร์ จะได้รับ Daily Reward ครบนั่นเองนะครับแล้วก็สะสมเป็นราย Weekly ด้วยนะครับเพื่อจะได้ของต่อไปนะครับส่วน quest อื่นเดี๋ยวมันก็จะมีมาเรื่อยๆครับก็สามารถเดี๋ยวก็ดูตามที่เขาต้องการได้เลยนะครับตรงนี้ โอเคครับแล้วก็ในส่วนของ Market นะครับ Market เรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนมาค่อนข้างที่ดีขึ้นครับคล้ายๆ FIFA ออนไลน์แล้วกันนะเพื่อนนี้ FIFA Online 4 อะไรเงี้ยนะครับที่เวลาสมมติเราจะซื้อใครครับเนี่ยฮะมันจะขึ้นมาให้เห็นครับว่ามีใครตั้งราคาอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง ซึ่งผมว่าระบบเนี้ยดีกว่าระบบเก่าเยอะฮะนะแล้วก็สามารถ ไม่ต้องเขาเรียกไม่ต้องมานั่ง refresh นะครับก็คือพยายามเลือกหาเอาได้เลยตรงนี้นะครับผมแล้วก็สามารถ search ได้หรืออันนี้เป็น recommend ที่เขาแนะนำมานะครับ my player คือดู player ของเราครับเราอาจจะขาย player ของเราได้เหมือนกันนะครับผมสามารถตั้ง watch list ไว้ได้ครับถ้าสมมติว่าคุณสนใจตัวไหน สมมติคุณอยากได้ Harry Kane ครับคุณเปิด watch list ไว้มันก็จะไปอยู่ใน watch list ของเรานั่นเองนะครับโอเคนะก็ประมาณนี้นะสามารถ search ได้เหมือนเดิมครับนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ โอเคนะแล้วก็ระบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครับคือ Exchange นะ ตรงนี้เรียกว่า คล้ายๆ SBC นะ Squad Building Challenge แต่อันนี้ไม่ต้องยุ่งยากขนาดนั้นมาจัดตัวหรืออะไรนะอันนี้มันจะมีมาให้เลยครับว่าต้องใช้อะไรเท่าไหร่บ้าง สมมติเราจะแลก icon pack ตรงนี้ก็ต้องใช้เงินทั้งหมด 50,000 coin นะแล้วก็มีทางฝั่งของ ตัว Attacker ฮะนะก็คือกองหน้าครับที่เป็น overall 80 เนี่ยทั้งหมด 10 ตัวนะครับแล้วก็ใช้ Midfield อีก 10 ตัวนะครับที่เกิน 80 ก็จะสามารถแลก icon pack ได้อะไรแบบนี้เลยนะไม่ได้แบบต้องมานั่งจัดนั่งอะไรแล้วไม่มีฮะอันนี้คือสามารถใส่ไปได้เลยครับซึ่งสามารถแลกเงินได้ด้วยนะ 50,000 coin นี้ก็ใช้ 70 บวก overall player 5 ตัวครับก็ได้เงินมานั่นเองนะสมมติใครที่ขาดแคลนเงินหรืออะไรต่างๆนะครับผมโอเคฮะตรงนี้ ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะระบบเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่สงสัยอะไรยังไงก็สอบถามกันเข้ามากันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดู ภาพนะการเล่นกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากทางฝั่งของ VS Attack ครับที่ จะ ค่อนข้างเป็นในรูปแบบ เดิมนะก็คือสร้างโอกาสการเล่นเหมือนเดิมที่คุ้นชินกันอยู่แล้วหลายคนก็ค่อนข้างอาจจะชอบเล่นแบบนี้นะอะไรประมาณนี้นะก็เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักหนึ่งเกมนะครับแล้วเดี๋ยวไปเล่นทางฝั่งของ headtohead อีกหนึ่งเกมแล้วกันนะครับปะดูกัน ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะครับทีมยังไม่ค่อย full เท่าไหร่ครับตรงนี้นะแล้วผมไม่ได้เล่น Now and Later มาเยอะด้วยซีซั่นที่แล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าเจอทีมที่โอกาสใกล้ๆกันเลยนะครับแถมเป็นแมนซิตี้ด้วยนะผมใช้โลโก้เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวหลังจบเนี้ยเราจะมีพูดถึงการ setting การตั้งค่า อะไรต่างๆนิดหน่อยละกันที่มันเพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูในเกมนี้กันก่อนครับเกมแรกฮะ มันไม่ได้เริ่มจากการเขี่ยลูกแล้วนะมันให้เริ่มจากครึ่งสนามนี้เลยฮะก็ถือว่าไม่ต้องเสียเวลาแล้วฮะแล้วยิงเลยครับลูกนี้นี่ฮะก็นำไปก่อนนะก็ไม่มีอะไรฮะอันนี้เหมือนเดิมนะแต่ภาพค่อนข้างดีนะผมเปิด ultra เลยนะฮะอันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับมีเวลาจำกัดเหมือนเดิมครับ1นาทีครึ่งเราต้องยิงประตูให้มากกว่าฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะฮะ นี่ฮะ3ไปแล้วฮะ3ลูกไปแล้วฮะตรงนี้ 3-1 แล้วฮะ พูลิซิสนี่ได้ทุกคนครับแวนเนอร์เหมือนกันนะครับไม่ต้องสงสัยว่าผมได้จากไหนนะได้จากไอ้ quest ที่ผมบอกตอนแรกว่าต้องทำนะมี3ระดับนะก่อนจะเล่นอีเวนต์ได้นะครับเนี่ยก็เล่นไปเรื่อยครับ นี่ฮะสรุปผลก็จะขึ้นมานะครับค่อนข้างมีอะไรมากขึ้นนะปกติจะขึ้นแค่แบบโอกาสแต่ละคนได้เท่าไหร่ทำได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นผู้ยิงประตูเนี่ยในเกมนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวต่อไปไปดูที่ headtohead ครับนี่แหละนี่ครับ headtohead ครับผมเล่นไปแค่เกมเดียวนะ headtohead ไปดูกันไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะก็เดี๋ยวต้องมารอดูว่าเจอคนเก่งหรือเปล่านะถ้าเจอคน overall เยอะก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ แต่ถามว่าเซิร์ฟเวอร์ก็ผมว่าดีขึ้นนะผมว่าเซิร์ฟเวอร์ดูดีขึ้นนะครับในการเล่นนะฮะ เหมือนเราจะได้เปรียบครับ เนี่ยดูว่าภาพค่อนข้างสวยงามครับมีภาพการเดินลงสนามเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีเสียงคนพากย์ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมไปบอกนะว่าจะมีเสียงคนพากย์ยังไงนะครับอันนี้ผมว่าผมเปิดแล้วนะไม่รู้ว่ามันมาหรือยังนะฮะ
Well, it might well be a game to savour.
นี่เลย
Manchester United kick off.
นะครับมีเสียง พากย์ครับ ก็เหมือนต้องทำประตูให้มากที่สุดครับอันนี้เล่นเต็มเกมนะฮะไม่ได้เล่นเป็นสร้างโอกาสแล้ว
Is it going to be?
นี่ฮะ แวนเนอร์มาแบบนี้ยิงเรียบร้อยฮะผมขึ้นนำก่อนเลยนี้
Surely! Goal! 1-0, and what a first start they've made to this game.
ติโมแวน เนอร์ นี่ฮะ มีภาพ replay ครับแล้วก็มีท่าดีใจด้วยนะเมื่อสักครู่ นี้
Well, the goal again, albeit from a different angle.
ผมลั่นกดข้ามไป แต่ดูด้าน ซ้ายครับ ping ถือว่า
So the match has restarted.
ไม่น้อยนะ100ครับ ping ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร
Good use of advantage by the referee.
นะครับ สามารถปรับแผนได้นะครับด้านขวาบนนะ defending balance หรือว่าเป็น attack นะครับ ตอนนี้ก็นำแล้วแบบนี้ก็สบายครับ
Cash in.
แทงทะลุมาแบบนี้ยิง
Timo Werner.
โอ้โหยิงออกได้ยังไงวะเนี่ยลูกนี้ โอ้โห ไม่น่าครับ ไม่น่าออกนะ พลาดไปหน่อย ตัดกลับหลัง และยิงเรียบร้อยครับ 2-0 นะ นี่เลยครับ
Looking for. Now he deserves to celebrate
นี่เป็นไงมีท่าดีจงดีใจต่างๆครับเนี่ยฮะภาพรีเพย์ภาพสวยนะผมบอกเลยว่าภาพสวยจริง
Hasn't got much chance of keeping it out.
นี่เลย
Lovely goal.
สามารถเปลี่ยนมุมกล้องได้นะฮะมุมกล้อง2เนี่ยมุมกล้อง3มุมกล้อง4อย่างนี้นะฮะก็แล้วแต่คนถนัดเลยผมมุมกล้อง1นะฮะ นี้เวลากด defense เนี่ยพยายามไม่ต้องบังคับก็ได้ฮะพยายามกดแค่ตัว sprint นะให้มันเข้าหาบอลนะครับ ไม่ต้องกดทิศทางก็ได้นะ แล้วแทงทะลุช่องแบบนี้แวนเนอร์ มาแล้วแวนเนอร์ ซัดเลย 3-0 ครับ
Total for the day in superb.
นี่ฮะดูภาพครับ ถือว่า พัฒนาขึ้นนะ ผมรู้สึกผมชอบมากเลย มันจำเจมาหลายปีแล้วสำหรับ FIFA Mobile อ่ะแต่ภาคนี้มันดูมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาแบบที่เป็นรูปธรรมที่เป็นเห็นแบบจริงๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีของปีนี้สำหรับ FIFA Mobile เลยนะฮะ นี่แหละครับ 4-0 นะ พูลิซิชครับ นี่ฮะ แต่ภาพสวยงามจริงนะครับตรงนี้ เพื่อนๆคิดว่าไงก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็ อยากชวนไปอยู่ลีกไงก็ทักมาได้นะฮะบอกได้เลยนะฮะตรงนี้ผมว่าผมน่าจะหาลีกอยู่เหมือนกันนะครับ
United regaining possession.
โอเคครับจบครึ่งแรกไปเรานำอยู่ 4-0 ครับ เนี่ยดูภาพฮะให้ดูภาพเลยครับผมไม่กดข้ามนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะเห็นไหมมันจะมีกราฟิกด้านล่างด้วยเมื่อสักครู่ที่เป็นโลโก้เนาะว่าใครนำเท่าไหร่ยิงเท่าไหร่ นะครับเนี่ยผมจะพยายามไม่กดนะผมพยายามกดออคือผมพยายามกดได้แค่ด้านขวาถ้าคุณสังเกตเนาะ คำว่า sprint and take skill เนี่ย sprint and tackle เนี่ยฮะ คือพยายามบีบเอาอย่างเดียวฮะ ถ้าวิ่งไม่ทันค่อยกดปุ่มด้านซ้ายครับเนี่ย ถ้ามันบี้ได้ก็ให้มันบี้ไปก่อนครับจังหวะดีๆนะครับ
Very quick thinking there.
มา เรียกว่าสวนกลับนะ
Swift.
ก็เรียกว่า ภาพมันคือมันจะเห็นให้เราอยู่มุมเดิมเสมอฮะ ก็จะเรียกว่าไม่ต้องงงนะแล้วยิง 5-0 ครับติโมแวร์เนอร์ฮะ
Much to the sheer delight of the fans.
เรียบร้อยไปฮะไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ ก็เดี๋ยว
But let's focus on the great
เราข้ามไปเลยแล้วกันนะไปดูในเรื่อง setting กันเลยแล้วกันนี่ผมถือว่าให้ดูภาพบรรยากาศในเกมสักเล็กน้อยนะครับผม อ่ะเรามาดูการเปลี่ยนตัวกันหน่อยนะครับผมก็ลืมไปเลยนะว่ามีการเปลี่ยนตัวนะฮะเกือบข้ามไปแล้วนะเราก็สามารถเปลี่ยนตัวได้ฮะเนี่ยสมมติเราจะเอาลงไปแทนฟิลโจนปึ๊บลากมาเลยนะครับผม
Couldn't keep
แบนเนอร์ไปพักครับค่อนข้างเหนื่อยนะอะไรเงี้ย นี่เลยนะแล้วก็ save ครับ รอบอลออกครับเนี่ย รอ จบก่อนฮะตรงนี้มาแทงมา
Timo Werner. Will he find the net?
โทนี่แล้วยิง
Well, the conclusion, he's missed the opportunity.
อุ้ยออกครับตรงนี้ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนตัวเนี่ยฮะเดี๋ยวรอดูนี่เลยครับ โอ้โหเรียกว่าเปลี่ยนตัวได้แล้วครับ FIFA Mobile รอมานานครับตรงนี้ นะฮะ และก็จบ
The referee blows for full time.
ไปครับผม
It ends at a victory for the
นี่เลย ฮะ มาดูตรงส่วนของ Setting ตรงนี้นะครับผมนี่เลยครับเราสามารถ select Crest ก็คือทางฝั่งของโลโก้ทีมเนาะว่าเราอยากได้ทีมไหนนะครับผมแล้วก็ select โลโก้เรานะฮะตรงนี้ก็จะใช้เป็น your team logo ก็ได้หรือจะเป็นโลโก้ที่คุณสะสมมาจากซีซั่นก่อนๆนะหรือได้เพิ่งได้จากซีซั่นนี้นะครับนี่ฮะมี select kit นะก็เลือก ชุดได้นะครับคุณอยากใส่ชุดทีมอะไรนะฮะ select emote ได้นะครับตรงนี้รอหมุนแป๊บหนึ่ง <laughs> แหม emote ได้ครับตรงนี้ก็คือไว้แชทในเกมนั่นเองนะเป็นการส่งก็เรียกว่าอาจจะมีส่งล้อเลียนกันบ้างนะตามที่ผมเห็นนะเวลาโดนยิงโดนอะไรก็จะมีแบบแบบอีโมกันหน่อยอะไรอย่างนี้เกรียนๆหน่อยนะครับ แล้วก็ไปดูที่audio setting นะครับตรงนี้ก็คือทางฝั่งของที่ผมบอกว่าจะมีภาคนั่นเองนะผมโหลดเสียงภาคเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยครับโหลดมาให้เรียบร้อยนะมี Stadium Sound and Effect ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วก็โหลดอังกฤษนะหรือใครอยากฟังภาษาอื่นเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ตามภาษาที่ตนเองสนใจได้เลยนะครับโอเคฮะตรงนี้เราก็กราฟิกเนี่ยผม Ultra เนาะนะครับก็ยังไงก็ลองปรับกันได้นะ FPS 60ไหมอะไรอย่างนี้ แบบคมๆไปเลยนะครับ โอเคตรงนี้สำหรับ FIFA Mobile 2022 ซีซั่นใหม่แบบนี้ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe Channel ของผมกันด้วยนะฮะ ยังไงคลิป FIFA Mobile มาต่อแน่นอนนะตามสไตล์อยู่แล้วนะตรงนี้ก็ยังไงก็ฝากรอติดตามแล้วกันนะครับโอเคยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ